สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆพอดีว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ไลน์แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผมนี่นะครับนี่นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผมใน อี พี นี้มียี่สิบห้ารายการนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับพี่ๆจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่เก็บค่าส่งเพิ่มเติมแต่อย่างใดเลยนะครับผมส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับพระทุกองค์ก็จะสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับนะครับผมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อผงวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานครองค์นี้นะครับนี่นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่นะครับผมในราคานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผม ดูนะครับผมเนื้อหามวลสารนะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดสนใจนะครับ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการที่หนึ่งนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสองแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมนี่นะครับมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมเป็นรุ่นแรกปีสองสี่หกเก้านะครับพี่ๆนี่นะครับวัดพญาการามนะครับผมนี่นะครับท่านใดที่ชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมหมายเลขสองนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาเก้าร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดดูแล้วสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมต่อโค้ดกรรมการตรงนี้ด้วยนะครับพี่องค์นี้พิเศษเลยนะครับ รายการนี้นะครับผมนี่นะครับเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม รายการหมายเลขที่สองใน อี พี นี้นะครับผมที่ระลึกนะครับในการนะครับผม ปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับผมรายการหมายเลขที่ เอ่อสองใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับ เก้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นนะครับผมหมายเลขสามนะครับพี่ๆเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะครับผมภูริทัตโตนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับวัดเจดีย์หลวงนะครับผมจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับเหรียญสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับผมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้เลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม เป็นเหรียญกลมใหญ่เลยนะครับพี่ๆวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมดูนะครับเหรียญสวยคมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับผมรายการหมายเลขที่สามนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับโชคดีนะครับผมโชคดีคู่นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับผมด้านหลังนะครับจะเป็นโชคดีหลังหนูนะครับปีสามสองนะครับ นี่นะครับผมขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆเหรียญโชคดีพิมพ์ใหญ่นะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับวิสาขบูชาไตรรักษ์นะครับหลังหนูนะครับผมปีสามสองนะครับพี่ๆ หลวงพ่อเกษมเหรียญนี้นะครับผมวันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่สี่นะครับผมรายการนี้ขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหมายเลขที่สี่นี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมราคานี้ได้สององค์แล้วก็กล่องเดิมเลยนะครับพร้อมจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับเป็นปีเดียวกันนะครับพี่ๆแต่เป็นพิมพ์เล็กนะครับผม แบ่งปันให้พร้อมกันสองพิมพ์เลยนะครับผมพอดีว่าผมได้มาพร้อมกันก็ขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้คู่กันแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญโชคดีนะครับผมหลังหนูหลวงพ่อเกษมปีสามสองนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นพระปิดตาปูเอี่ยมนะครับพี่ๆอันนี้เจ้าของเดิมแกเก็บไว้ในกล่องแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระปิดตาปูเอี่ยมวัดสะพานสูงหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผมในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆหมายเลขที่ห้านะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆนี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่หกแล้วนะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพิมพ์ขาโต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่หกนะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพิมพ์ขาโต๊ะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วสนใจหรือว่าชอบใจนะครับผมติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จนะครับผมพิมพ์ขาโต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่หกนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับผมสภาพสวยๆนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาพิมพ์จัมโบ้สององค์นี้นะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับฝังตะกรุดหนึ่งดอกตรงนี้นะครับผมเป็นเนื้อก้นครกหรือว่าเนื้อลายเสือสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นรายการหมายเลขที่ เจ็ดแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผมรายการหมายเลขที่เจ็ดนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ เป็นลายเสือนะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผม ด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับผมเป็นเนื้อผงเกสรนะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเหมือนกันเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผมองค์นี้นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับผม องค์นี้นะครับฝังตะกรุดสองดอกนะครับผมสำหรับปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับ ด้านหลังนะครับผมจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมสององค์พร้อมกันก็มีราคาพิเศษให้นะครับ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันดูก่อนได้นะครับผมถัดมาครับผมหมายเลขเก้าครับจะเป็นกิ่งคลองตะเคียนนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผม รายการที่เก้านะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับนะครับผมพระกริ่งคลองตะเคียนนะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าดูแล้วสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยหรือว่าขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับองค์นี้หมายเลขที่เก้านะครับผม ห้าร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่เพิ่มนะครับพี่ๆหรือว่าพระพุทธวิถีนายกนะครับปีสองพันห้าร้อยห้านะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับพี่ๆหลวงปู่เพิ่มนะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับ นี่นะครับ พระพุทธวิถีนายกนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมมีรอยจานตรงนี้ด้วยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ที่ระลึกนะครับผมงานฉลองเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม ปีพศนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพระพุทธวิถีนายกนะครับ ท่านใดนะครับผมอยากชมรูปภาพนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมหกร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเอ็ดนะครับผมเป็นสมเด็จรุ่นแตกลายงานะครับพี่ๆองค์นี้อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผมนี่นะครับ รุ่นแตกลายงานะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผม รายการนี้เปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมพระสมเด็จรุ่นแตกลายงานะครับผม ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับผมด้านหลังนะครับ ผิวแตกลายงาชัดเจนเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมพระนางพญานะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับพี่ๆเนื้อดินเผานะครับผมวัดกรุวัดนางพญานะครับผมจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมผมได้มาพร้อมกับการประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันก่อนนะครับ แล้วก็นะครับผมราคาเปิดแบ่งปันสำหรับองค์นี้นะครับผมแปดร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมพิมพ์เข่าตรงนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ แปดร้อยบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ ดูนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสำหรับพระนางพญานะครับผม พิมพ์เข่าตรงนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ดูนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทครับถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบสามนะครับผมจะเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงครุฑนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงครุฑนะครับผมรายการที่สิบสามนะครับ นี่นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หลวงพ่อปานนะครับพี่ๆผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผม รายการหมายเลขที่สิบสามนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสี่ครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับรุ่นสองนะครับผมหลังยันห้านะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรุ่นที่สองนะครับวัดหนังหลังยันห้านะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้เลยนะครับผม นี่นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันห้านะครับ ปีสองห้าหนึ่งห้านะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผมปราสาทิโกนะครับผมวัตโกนะครับ เหรียญนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับนี่นะครับเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผม สำหรับเหรียญพ่อรวยนะครับผมปราสาทิโกนะครับวัตโกนะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆต่อโค้ดเก้าหกตรงนี้นะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการหมายเลขที่สิบห้านี้นะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ด้านหลังจะเป็นไก่คู่นะครับผมอายุวัฒนมงคลแปดรอบนะครับ หลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็น พระสมเด็จนะครับผมกรุบางขุนพรหมนะครับผมนี่นะครับกรุวัดบางขุนพรหมนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับ ในราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จกรุบางขุนพรหมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับด้านหลังจะมีเป็นรูปเจดีย์ด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สมเด็จกรุบางขุนพรหมนะครับผม หมายเลขที่สิบหกนะครับพี่ๆบ้านนี้ชอบสะสมสมเด็จนะครับผมท่านใดดูแล้วเข้าตานะครับผมก็สอบถามกันได้นะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับพระสมเด็จนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลขนี้นะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมนี่นะครับหมายเลขสิบเจ็ดแล้วนะครับพี่ๆ ถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบแปดนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับปิดตานะครับผมเนื้อชินตะกัวหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดหนังนะครับราชวรวิหารนะครับผมบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนะครับปิดตานะครับผมเนื้อชินตะกัวองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูกันใกล้ๆนะครับผมเพื่อที่จะได้ดูผิวขององค์พระองค์นี้กันนะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ผิวเนื้อชินตะกัวนะครับผมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับพร้อมกล่องเก็บเก่าเดิมเลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขสิบ สิบเก้านะครับพี่ๆจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมรุ่นสุดท้ายนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับมูลนิธินะครับผม รุ่นสุดท้ายนะครับผมปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับพี่ๆหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับผม วัดดอนยายหอมนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเก้านะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้เลยนะครับผมในราคานะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นี่นะครับพระราชธรรมาภรณ์นะครับพี่ๆรุ่นสุดท้ายนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมเรียบสวยๆเลยนะครับพี่ๆ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ พ่อฉุยรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับพี่ๆหลวงพ่อฉุยนะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเม็ดแตงหลวงพ่อทวดเนื้ออัลปาก้ากระไหลทองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม หกร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้ออัลปาก้ากระไหลทองนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนะครับพี่วัดช้างให้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้ออัลปาก้ากระไหลทองนะครับผมพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับถัดมาครับผมจะเป็นพัดยศพิมพ์เล็กนะครับผมพัดยศเล็กพิมพ์เล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม นี่นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพัดยศนะครับพิมพ์เล็กนะครับผมปีสองพันห้าร้อยสิบเอ่อน่าจะสิบหกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยัน ตรีนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหลังยันตรีนะครับผม เป็นองค์นี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพัดยศเล็กพิมพ์เล็กนะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมรายการที่ยี่สิบสองนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระนาคปลกนะครับเอ่อพระนาคปลกหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆอันนี้ผมมีอีกองค์หนึ่งด้วยนะครับผมหมายเลขยี่สิบสี่นะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์นี้กันก่อนนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับผม สำหรับนะครับผมเอ่อ นาคปลกองค์เล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยบาทนะครับ เนื้อทองแดงองค์แรกนะครับผม ถัดมานะครับผมวันนี้นะครับหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับผมจะเป็นคนละเนื้อกันเนาะครับเนาะนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆเหมือนจะเป็นเนื้อนวะเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาเท่ากันเลยนะครับผมหกร้อยบาทนะครับ สำหรับนะครับผมพระนาคปลกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับองค์นี้อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆแต่ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพนะครับ สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ หมายเลขที่ยี่สิบสี่นี้นะครับผมนี่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมได้แก่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับผมรุ่นปืนแตกนะครับผมวัดบางคลานนะครับผมอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับเป็นรุ่นปืนแตกนะครับผม หมายเลขที่ยี่สิบห้านี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ พี พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรูปหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับผมรุ่นปืนแตกนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ อยากชมภาพเพิ่มเติมวงไหนนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับอันนี้จะเป็นใต้ฐานนะครับพี่ๆของพระองค์นี้นะครับผม นี่นะครับรุ่นปืนแตกหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม ไลน์แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ฝากกดติดตามไว้กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ